สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของคุณนั่นคือ 3 อย่าง
เครื่องที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ถ้าวันนี้คุณต้องการเครื่องที่จะมาช่วยสร้างมูลค่าสินค้าให้กับแบรนด์ของคุณ สร้างมูลค่าให้กับแพคเกจจิ้งของคุณ ให้มีความสวยหรูดูแพง หรือต้องการเครื่องที่จะมาช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับธุรกิจของคุณ ผมแนะนำเครื่องระบบนี้เลยครับ
ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมต้นณัฐพลนะฮะจากบริษัทนิจินนะฮะก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีแฟนเพจและที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะฮะสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเคล็ดลับการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวแพคเกจจิ้งของคุณนะครับให้มีความสวยหรูดูแพงเทียบเท่ากับระดับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนั่นก็คือการสกรีนเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยเดิมเลยอันนี้เป็นตัวบรรจุภัณฑ์เปล่าๆเลยนะที่ยังไม่ได้มีการสกรีนแต่ว่าจำลองว่าเราใส่เนื้อเซรั่มลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้แต่ตัวนี้เมื่อมีการสกรีนลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวบรรจุภัณฑ์ของคุณบวกกับตัวเนื้อเซรั่มแล้วตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้สกรีนสีขาวด้วยยิ่งทำให้โดดเด่นขึ้นมามีมูลค่าขึ้นมาแบบพอสมควรเลยนะครับผม ประมาณนี้เห็นชัดๆเนอะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูว่าระหว่างขวดที่สกรีนกับขวดที่ยังไม่ได้สกรีนเนี่ยอะไรดูมีมูลค่ามากกว่ากัน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของคุณนั่นคือ 3 อย่างหนึ่งเลยคุณต้องทำให้ลูกค้าชอบคุณ ชอบคุณนั่นหมายความว่าไม่ได้ชอบในตัวของคุณแบบนั้นนะชอบคุณในที่นี้คือชอบสินค้าของคุณรักในแบรนด์ของคุณแล้วต้องจดจำในแบรนด์ของคุณถ้าแพคเกจจิ้งของคุณดูมีความสวยแล้วก็มีความหรูและมีมูลค่าในตัวเองเนี่ยแค่แรกเห็นลูกค้าก็สามารถที่จะตกหลุมรักแบรนด์ของคุณได้แล้วอันนี้คือทำให้ลูกค้าชอบแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อ2คือทำให้ลูกค้าเชื่อทำให้ลูกค้าเชื่อในที่นี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวเซรั่มของลูกค้าของผมเป็นเซรั่มที่ผ่านการวิจัยผ่านการคิดหลายๆ process ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการทดลองมาอย่างดีอยู่แล้วก่อนที่จะนำออกสู่ตลาดนะครับผม ทีนี้มันก็เกิดจากรีวิวผู้ใช้ต่างๆใช้แล้วเห็นผลดีไม่ดีมันก็ทำให้ลูกค้าที่เขาไม่เคยใช้เขาได้เห็นว่ามันใช้แล้วมันเห็นผลมันใช้แล้วมันดีมันก็ทำให้เขาเชื่อทีนี้พอเราทำให้เขาชอบได้แล้วจากตัวแพคเกจจิ้งของเราแล้วก็จากการรีวิวต่างๆนะครับผมแล้วก็ทำให้เขาเชื่อได้แล้วแล้วท้ายสุดมันคือการทำให้เขาใช้ในเมื่อเขาชอบแล้วเชื่อแล้วท้ายสุดเนี่ยหนีไม่พ้นคำว่าใช้แน่นอนครับผมอันนี้ก็คือเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้แล้วการสกรีนโลโก้ลงไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวแบรนด์ของคุณเนี่ยเป็นที่น่าจดจำมากๆนะครับผมลูกค้าเห็นแบบแต่ไกลอ่ะก็รู้นะครับว่าเป็นแบรนด์ของคุณแล้วก็งานสกรีนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสวยมันมีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเยอะนะครับผมอันนี้ก็ทางทีมกราฟิกของเราก็ได้มีการ rebrand ขึ้นมาใหม่จากโลโก้ของลูกค้าให้มันดูมีมูลค่าในตัวเองมากขึ้นจากเดิมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นงานที่เสร็จไปเรียบร้อยส่งงานไปเรียบร้อยก็ลูกค้าพอใจนะครับผมอันนี้เป็นครีมปลูกหนวดปลูกขนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะฮะแบรนด์นี้ก็ใช้แล้วดีนะฮะใช้แล้วเห็นผลแน่นอนทีนี้มาพูดกันถึงตัวเครื่องที่เราใช้ในการสกรีนแบรนด์เนี่ยเป็นตัวเครื่องระบบ pad print เครื่อง pad print ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง pad print 2สีแล้วที่สำคัญเป็นตัวระบบ servo motor เป็นตัวระบบ servo motor ด้วยทีนี้อย่างที่ผมพูดไปว่าตัวระบบ pad print servo motor กับตัวโมเดล 2021 กับตัวโมเดล 2019 แตกต่างกันตรงที่ตัวโมเดล 2021 เนี่ยเราเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ servo motor มันก็เลยทำให้ระบบการเวลาเรา operate งานนะหรือว่าเวลาเรา setting งานเราสามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นเครื่องทำงานไวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวถ้วยเก็บสีด้านหลังจะเปลี่ยนจากตัวถ้วยพลาสติกเป็นตัวถ้วยอลูมิเนียมนะครับผมก็ส่งผลให้การใช้งานความทนทานมันมีอายุการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นและประสิทธิภาพในการรีดสีก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยตัวนี้นะครับผมเราได้มีการพัฒนาขึ้นมารองรับเมนูภาษาไทยนะครับผมทำให้ง่ายต่อ user หรือว่าผู้ใช้ด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยตัวเครื่องก็จะเป็นภาษาอังกฤษเวลาคนใช้เนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดนึงแต่ตรงนี้เราก็มีให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับว่าลูกค้าจะใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเพื่อที่จะให้ง่ายต่อ user หรือว่าผู้ใช้มากยิ่งขึ้นด้วยทางบริษัทเราก็พยายามที่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อที่ให้คนใช้งานเนี่ยใช้เครื่องของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับมาถึงตัวงานตัวนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นงานสีเดียวพอมันเป็นงานสีเดียวแล้วเนี่ยลูกค้าซื้อเครื่อง2สีพอซื้อเครื่อง2สีเสร็จปุ๊บแล้วโจทย์ของลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องการรันงานแบบจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะก็คือเป็น mass product กันนะครับผมเพราะว่าสินค้าเขาก็เป็นสินค้าที่ขายดีแล้วก็ออกสู่ตลาดแบบไม่ทันกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พอมันเป็นเครื่อง2สีรันงานสีเดียวด้วยทางเราก็มีการคิดกันว่าจะทำยังไงให้ลูกค้ารันงานได้ไวมากยิ่งขึ้นหนึ่งเลยลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนตัวแบบในอนาคตด้วยหมายถึงตัวขนาดของตัวขวดแล้วก็2เลยขวดของลูกค้าเป็นขวดที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็รันงานสีเดียวแต่ตัวเครื่องของลูกค้ากลับเป็นเครื่อง2สีเราก็เลยทำการผลิตตัว แม่พิมพ์เนี่ยออกมาเป็นแม่พิมพ์คู่ แล้วก็ตัว fixture เนี่ยเป็นตัว fixture แบบคู่นะครับผมการทำให้มันเป็นคู่เนี่ยนะครับผมนั่นหมายความว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้คือการ run งานแบบคู่เลยนะครับปกติแล้วจะ run แบบ 1 ต่อ 1 step ต่อ step เลย run ทีนึงได้ขวดหนึ่ง run ทีนึงได้ขวดหนึ่งแต่เครื่องนี้ด้วยความที่เครื่องมันเป็นเครื่อง 2 เครื่องและอุปกรณ์เราทำขึ้นมาแม่พิมพ์ 2 ชุด ลูกยางซิลิโคน 2 ชุด แล้วก็ตัว fixture เราก็ทำเป็น fixture แบบพิมพ์คู่ด้วย ก็ทำให้การทำงานมันออกไปในแนวแบบ run ทีหนึ่งได้งานถึง 2 ขวด นั่นหมายความว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยถ้าชั่วโมงละ 1,000 ขวดก็เท่ากับลูกค้าจะได้ชั่วโมงละ 2,000 ขวด อันนี้ก็คือเป็น offer ที่เราได้ให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะได้ตรงโจทย์แล้วก็ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วย ตัวนี้จริงๆเราส่งเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูการทำงานเต็มๆกันดูนะครับผมว่าการ run งานคู่แล้วก็เมนูภาษาไทย แล้วก็ตัวเครื่องระบบ servo motor มันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน จะทำให้งานออกมาสวยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอเต็มๆกัน ครับผมทุกคนก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอการทำงานของตัวเครื่องระบบ Pad Print แล้วเป็นตัวโมเดล 2021 เป็นตัว Servo Motor ตัวใหม่ล่าสุดของทางบริษัท NIJIN แล้วที่สำคัญคลิปนี้ที่ลูกค้าได้ดูไปเป็นการ run งานแบบ run งานคู่ด้วยทำให้ได้งานคูณ 2 เลยนะฮะอันนี้คือ offer พิเศษที่เราตั้งใจทำให้กับลูกค้าเลย ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูคลิปนี้จนจบลูกค้าท่านใดสนใจตัวเครื่องระบบงานสกรีน หรือว่าสนใจทำธุรกิจงานสกรีน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0868426859 หรือว่าหน้าเพจหน้า LINE Official ช่องทาง YouTube อย่าลืมติดตามกด Subscribe เพราะว่าคุณจะไม่พลาดคลิปและสาระดีๆเกี่ยวกับธุรกิจงานสกรีนแล้วก็ตัวเครื่อง machine ใหม่ๆที่ทางผมตั้งใจผลิตแล้วก็มอบให้กับลูกค้ายังไงก็ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมแล้วก็ทีมงานผมจะมีโอกาสได้ร่วมงานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของธุรกิจคุณนะฮะขอบคุณมากๆเจอกันคลิปหน้าครับผม